ส่องกิจกรรม 3 คนกักตัวอยู่บ้านแต่ละคนเด็ดๆทั้งนั้นเลยจ้า ช่วงนี้หลายคนคงจะต้องกักตัวอยู่ในบ้าน เพราะว่าเพิ่งกลับจากประเทศกลุ่มเสี่ยง เพื่อที่จะได้ป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 แต่บอกได้เลยนะคะว่าการกักตัวอยู่ในบ้าน 14 วันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ วันนี้เราเลยพาทุกท่านมาส่องกิจกรรมของ 3 คนดัง ที่ต้องกักตัวอยู่ในบ้านเช่นกันทำอะไรกันบ้างมาส่องกันเลยค่ะ เริ่มคนแรกที่สาวแอนทองประสมที่เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นหลังประกาศแจ้งเตือนของกระทรวงสาธารณสุข งานนี้นะคะ เจ้าตัวก็ขอรับผิดชอบต่อสังคมโดยการกักตัวเป็นเวลา 14 วัน ซึ่งกิจกรรมของสาวแอนนอกจากออกกำลังกายแล้ว เธอยังพยายามทำงาน แม้ว่าจะไม่ค่อยคืบหน้า รวมทั้งยังมีความบำรุงริมฝีปากตัวเองด้วย แหมดูแล้วก็น่าไปทำตามอยู่นะคะเนี่ยส่วนทางด้านของสาวเป้ยปานวาด การโดนกักตัวถึง 14 วันดูเหมือนจะไม่ใช่ปัญหา เพราะแม่บอกได้เลยค่ะว่า วนถ่ายรูปทั้งวัน นอกจากนี้ยังมีความขายของรีวิวสินค้า รีวิวโน่นรีวิวนี่ไปเรื่อย แต่บอกเลยว่างานรีวิวไม่ฮอตเท่าความเซ็กซี่ของคุณแม่เขาละค่ะ และคนสุดท้ายนี้เหมือนจะเป๊ะปังสุดๆ แม้จะโดนกักตัวอยู่ที่บ้านสำหรับสาวใหม่ดาวิกาที่เพิ่งกลับมาจากการดูแฟชั่นโชว์ที่อิตาลี งานนี้สาวใหม่ในวันว่างเลยจัดการถ่ายรูปเล่น โอ้ยตายจะเป็นลมเลยล่ะค่ะ แค่ถ่ายเล่นทำไมสวยได้ขนาดนี้นะจ๊ะเนี่ย และนอกจากถ่ายรูปแล้วสาวใหม่ก็ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านเช่นกันค่ะ แหมเรียกได้ว่าเป็นสามแซ่บที่กิจกรรมอยู่ที่บ้านนั้นไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย